หน่องามค่ะเอางามๆจ้ะเอา
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พามาเอาหน่อไม้ด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวบ่ต้องขึ้นไปเอา
ค่อนข้างลื่น มันซุกพี่น้อง
มื่นจ้ะฝนตก ให้บ่ต้องขึ้นไปเอา งามงาม งามขนาดผู้บ่อตองทางในผู้ขึ้นไปละ
นี่เดี๋ยวเอาบ่
มันสูงโพดบ่อตองผู้ หน่อทางในผู้ เห็นบ่เอองามงาม
ผู้บ่
ขึ้นไปแล้วก็ไปเอาเลย มีบ่ทางผู้
มีเลย หลายเด้
เดี๋ยวสาวไข่ขึ้นไปถ่ายให้เบิ่ง งามงาม โอ้หลายเนาะบ่อตองเนาะขึ้นมาเลย
นี่เอามันเนาะ
เอาตรงนั้นแหละต้มแซ่บ เดี๋ยว กองไว้ก่อนโอ้มาต้องทางหลัง
ตัวนี้ตัวนี้บ่เอาเนาะ
ต้นน้อยโพด
เยอะแยะเลย
หลายขนาดบ่
โอ้
โอ้หลายขนาดพี่น้อง โอ้คุณน่ะจะเอางามๆจ้ะเอา
เดี๋ยว
โอ้ย หน่อไม้ไผ่โป๊ะโอ้ยงามขนาด อันอวบๆเนาะบ่ตองเนาะ หน่ออวบๆทั้งนั้นเลย ตุ่มมันงาม
มันอยู่ใกล้น้ำเด้
เนาะโอ้มาตองตัวฮะ โอ้เบิ่งข้างล่างบ่กบ่ตองเออเต็มเลย
รีบ
อยู่แคมน้ำเลยพี่น้อง ข้างล่างโห หน่องามมากเนาะ ยาวเลย เอาบ่ต้อง ไป อันนี้ยอด สะอ่อน
นี่บ่ มันงามเด้
บ่เห็น
ฟัง มันค่อนข้างสูงเนาะ
มันสูงหมดแล้วนะบ่อตองเนาะ
เอาบอลลูน
บ่เอาบ่อตองมันสูงโพดเดี๋ยวไปหาหน่อต่ำๆพุดทางภูกระเมนพุด
เอาใส่ถุงก่อน
หน่อสูงเราบ่เอาพี่น้อง
ถุงมั้ย
เอา เตรียมถุงมาเรียบร้อย งาม
ที่จริงจะได้สำนีเนาะ
เออโห งามงามคุณอ่ะ
อืม
นี่จำมูนี่งามมาก เอ้ย
เนาะ เอาอีกเอาไปต้ม
งามครับ ไปจ้ะ โอ้หน่อทางผู้แม่นมัด อันนี้สูงแล้ว ปล่อยเพื่อนให้สูงต่อไป
ไม่เด็ดเลย
นี่ในบ่ตอง ทางพี่กับมี่บ่ตองเอ้ย
เอาอยู่ เอาอยู่ เป็น
มันสูงเนาะ
นั่ง
โอ้ยตะปูตะเกียกอยู่ทีเดียวโอ้
เนี่ยประมาณนี้นึง
งามขนาดเลย
เนี่ย เนี่ย
พอดีเลย สับนี่ สับนี้พอดีต้มพอดีทานเลย หาเอาแต่อันน้อยๆ
นี่หน่อยเอา
เดี๋ยวบ่ต้องมีอันน้อยอยู่ข้างล่าง
ไม่โคตรมันสั่นโคตร
แม่นบอก สั่นโทษบอกพอดีที่ของต้องต้ม
เนี่ย
โอ้ยงามขนาด
ลองฮะ
โอ้ดิ อวบอวบ ใบไม้บัง สะอ่อนสะอ่อน
ฟังผมดูด้วย จะไปมึงกัน
พูดดิพูดดิบ่ต้อง ไปน้ำพุ่น
แล้วน้ำตกที่บอก
ไปน้ำตก มีใครบ่มาเล่นน้ำตกน้ำบ่ หน่อไม้หลายเด้อจ้าเลือกเอาแต่หน่อต่ำ
ยามยามนี่หลายมัน
ๆยามนี้เพิ่นหลาย บ่มีคนมาเอา
เอาเอามันก็นั่นมันหลายแม่น
เอามันก็บ่หมดเนาะมันหลายเนาะ
ผู้แม่นหมดเดี๋ยว
ปาดเบิ่งหน่อมันงามขนาด นี่เนาะบรรยากาศ
บ่มืดบ่
แม่นบ่บ่ตรงก็เจ้าเอาหรอบ่
เออขึ้นเอาเลยขึ้นเอา
เออมาพี่ซุ้มพี่ เนาะ นี่ได้สุ่มหน่อไม้ทั้งนั้นเลย
เอาขนาดไหนก็ยังได้นะ
โอ้ยจะเอาสำใดช่องผู้บ่มีบ่บ่ตอง
เป็นกระสอบ
บ่ต้องไปเบิ่งก่อนเห็นแต่หน่อยาว นี่นะบ่ตอง ไปเบิ่งน้ำบ่ตองก็จ้ะ ผู้แม่นมืดผู้บ่ตองเอ้ย
ฮะ
ผู้สูงของผู้
เออนั่ง
งามขนาด
มืดบ่
ได้อยู่ว่ะแจ้งอยู่ เข้ามาในภาพ มุมแสงบ่พอเนาะพี่น้องเนาะผู้บ่ต้อง
เดี๋ยวเอาแต่นอนสั่นๆ
เนื้อเอาแต่หน่อสั้นๆจ้ะหน่อไม้หลาย
ตัวยาวเป็นบ้อง
นี่ดิค่ะเดี๋ยวน้องงามๆก็ใครเห็นอยู่ ก็ใครเห็นดีแต่ว่า
อวบ
หน่ออวบอ้วนๆ เห็นบอก คอมันยาวแล้วเพิ่นสิเป็นบ้องค่ะพี่น้อง
ตัวที่นั่งดินพอดี
ตัวที่นั่งดินค่ะเพิ่นสิตัน บุกซุ้มพี่ สุมนี่นาสีงามสาวไข่วะ หรือนี่ใด พี่ดิว้าพี่ดินั่งท่าอยู่พี่พี่โอ้ยจะน้องงามๆมาตองเอ้ย ดิได้แน่ตัวนี้เบิ่งนู้
บ่ได้
สั่นพุดเนาะเอาตัวพี่
เออนี่
อยากสิมืดจักหน่อยเด้อจ้ะ เข้ามุมในมันบ่มีแสง นี่โอ้ยพอดีเลยเห็นบ่คะ งามขนาดพี่ โอ้ย อ่อน
นี่แหละ
มีแต่อันยาว โอ้ยจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้ แม่นหมดจ้ะ
โอเคเอาเอานี่แหละ
เออเอาแค่นี้แหละไปออกข้างนอกบ่ตอง
พอกิน พอกินครับก่อนอ๋อ
เนาะ งามงามออกมาข้างนอกละ
เสียงมันตก
เห็นน้ำตกเห็นบ่ นอนนี่งามขนาด สองหนอนจะได้บอก งามละกำด้วยค่ะ
มันสั่นไป
อื มสอนเนาะ ไป ไปบอต้อง โอ้พี่น้องเลือกเอาจ้ะพอกินแล้วกับเมื่อเห่า จะหน่องงามๆ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่ด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พักขนาดเลยน้ำ